ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skills ในการทำงานกับ Soft Skills Whisperer นะครับ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม เว เวสารัตน์ โทณผลิน Productivity Coach and Team collaboration facilitator ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารตัวเองเพื่อสร้างประสิทธิผล และการบริหารคนเพื่อสร้างการร่วมมือร่วมใจในการทำงานเป็นทีมนะครับ ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เซอร์ไอแซค นิวตันได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มใหม่ของเขาที่ชื่อว่า The Principia Mathematical Principle of Natural Philosophy นะครับ หนังสือเล่มนี้บรรยายถึงกฎการเคลื่อนที่หลักๆทั้งสามข้อของเขาเอาไว้นะครับ ซึ่งการค้นพบนี้การบรรยายกฎการเคลื่อนที่ทั้งสามข้อนี้นับเป็นคุณูปการที่สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับวงการฟิสิกส์ วงการวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็เรื่องของกลศาสตร์เป็นอย่างมากเลยครับ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของ productivity ใช่ไหมครับ มันมีเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ครับ ก็คือหลักการที่นิวตันค้นพบแล้วก็เผยแพร่ให้กับชาวโลกนี้นะครับ มันเป็นการวางรากฐานสำหรับศาสตร์เรื่องของ productivity ด้วยนะครับ productivity หรือว่าการสร้างประสิทธิผลขั้นสูงสุดของคนทำงานในโลกยุคใหม่เนี่ย จะบอกว่ามันมีหลักฟิสิกส์ข้อหนึ่งก็คือข้อที่หนึ่งในหนังสือเล่มนั้นนะครับ หรือว่ามันเป็นหลักปรัชญาที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องของความจริงของมนุษย์ ความจริงของการสร้างอุปนิสัย ซึ่งมันต่อยอดไปถึงความจริงของ productivity หรือว่าการสร้างอุปนิสัยที่มีประสิทธิผลสูง ที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะไม่เคยมีใครเล่าให้คุณฟังในแง่มุมนี้มาก่อนเลยครับ ด้วยความที่ตัวผมเองนะครับ เป็นคนค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องของ productivity สูงมากๆนะครับ ผมได้ศึกษาทำการทดลองทำการวิจัย แล้วก็อินกับเรื่องนี้มากนำมาใช้จริงกับตัวเอง แล้วก็หลายๆคนที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ศึกษากฎการเคลื่อนที่จากตำราเล่มนี้ ผมพบว่าสิ่งที่นิวตันค้นพบและได้ตีพิมพ์ออกมาเผยแพร่เนี่ยนะครับ มันเป็นหลักการสากลในทางฟิสิกส์ก็จริง แต่มันสามารถนำมาอธิบายหัวใจของการสร้างประสิทธิผลหรือการสร้าง productivity ในโลกยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ โดยกฎข้อนี้ครับ มันเป็นที่มาของกฎ สอง นาทีอันโด่งดังที่เราเคยได้เรียนรู้จากตำราชื่อดังก็คือ Getting Things Done นะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งมันได้เชื่อมโยงมาถึงเทคนิคการสร้างอุปนิสัยเล็กๆนะครับ จากตำราที่เรียกว่า Tiny Habits หรือว่า Atomic Habits ในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาอีกด้วยครับ โดยกฎสองนาทีนะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าถ้ามีสิ่งใดที่เราใช้เวลาในการลงมือทำไม่เกินสองนาทีนะครับให้ลงมือทำทันทีนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราใช้เวลาไม่เกินสองนาทีเนี่ยมันอาจจะสะสมอาจจะพอกพูนหรือว่ามันอาจจะถูก พัฒนากลายเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ต้องใช้เวลานานหลายนาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงได้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ครับ ยกตัวอย่างเช่น กองขยะสมมุติว่าเรารับประทานอาหารเนาะแล้วเรามีกองขยะจากเศษอาหารของเราเนาะที่เราไม่เอาไปทิ้งทันทีเนี่ยมันอาจจะเน่าเหม็นส่งกลิ่นเหม็นแล้วกำจัดได้ยากขึ้นนะครับ หรือว่าเอกสารที่เราไม่ยอมรีบเก็บเข้าที่เข้าทางมันอาจจะสูญหายไปก็ได้หรือว่าสมมุติว่าเรามีงานสรุปรายงานขนาดสั้นๆครับใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นหน้าเดียวครึ่งหน้าแบบนี้แต่เราปล่อยทิ้งไว้เราก็อาจจะหลงลืมไปนะครับจนทำให้เราใช้เวลาในการมานั่งรำลึกนั่งคิดถึงยาวนานเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ครับ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งที่นิวตันค้นพบบ้างนะครับว่ามันหมายถึงอะไรมันคืออะไรกันแน่นะครับ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันเขาบอกเอาไว้ว่า วัตถุจะยังคงอยู่นิ่งหรือมันจะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วที่คงที่ เว้นแต่มันจะถูกกระทำโดยแรงภายนอกครับนั่นหมายความว่าวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มีแนวโน้มที่จะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปนะครับวัตถุที่อยู่นิ่งก็มีแนวโน้มที่จะอยู่นิ่งต่อไปนั่นเอง ได้ยินมาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังพอจะมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างกฎสองนาทีกับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันบ้างหรือเปล่าครับ ถ้ายังนะครับไม่เป็นไรครับติดตามฟังต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมกำลังจะฉายภาพให้ท่านได้เห็น และก็จะบอกให้ท่านได้เข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ ในที่นี้ผมขอพูดถึงอุปนิสัยสำคัญที่ถือว่ามันเป็นวายร้ายทำลาย productivity ของคนเรามากที่สุด อุปนิสัยนั้นก็คือการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองครับ การผัดวันประกันพรุ่งหมายถึงการผัดสิ่งที่เราต้องทำหรือควรทำออกไปก่อนแล้วก็ออกไปเรื่อยๆเลยนะครับเราจะผัดมันไปเรื่อยๆไม่ยอมลุกขึ้นมาทำไม่ยอมลงมือทำสักที แม้ว่า หลายเรื่องนั้นมันจะใช้เวลาสั้นๆแค่ไม่กี่นาทีก็ตามแต่เราก็จะผลัดมันออกไปก่อนนะครับ ท่านพอจะมองเห็นความเชื่อมโยงกันหรือยังครับ เมื่อเราเอากฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งเข้ามาจับนะครับจะเห็นว่าแท้จริงแล้วการผัดวันประกันพรุ่งมันเป็นกฎพื้นฐานข้อหนึ่งของจักรวาลนี้เลยนะครับของมนุษยชาติของจักรวาลเลยก็คือ มันเป็นกฎข้อแรกของนิวตันที่ใช้กับการเคลื่อนที่ใดๆก็ตามนั่นคือ วัตถุที่อยู่นิ่งมักจะอยู่นิ่ง จนกว่าจะมีแรงจากภายนอกมากระทำ นั่นหมายความว่าถ้าที่ผ่านมาเราไม่เคยลงมือทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องจริงจังมาก่อน หรืออาจจะทำทันหยุดๆ หรืออาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยก็ตาม แม้ว่ามันจะทำได้ง่ายก็ตามนะครับ เราจะหรือว่ามันจะใช้เวลาสั้นๆก็ตาม แต่เราก็มีแนวโน้มที่จะผัดมันออกไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ นี่คือหลักการ นี่คือกฎของจักรวาลเลย เพราะเราก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่อยู่นิ่งมาตลอดนั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้ท่านฟังท่านอาจจะรู้สึกท้อนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าข่าวดี ข่าวดีนะครับ ข่าวดีก็คือในกฎข้อนี้ยังมีคำอธิบายอีกด้านอีกมุมหนึ่งด้วยเสมอมันมาควบคู่กันเนาะ ก็คือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่มักจะยังคงเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ทำพฤติกรรมใหม่ๆ มันอาจจะยากครับ แต่ถ้าเราได้เริ่มต้นลงมือทำไปแล้วเนี่ย หรือได้เคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยครับ มันจะมีแนวโน้มสูงมากว่าเราจะทำสิ่งนั้นต่อไปเรื่อยๆ และอาจจะทำเพิ่มมากขึ้นในอนาคตได้ด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหาวิธีการเพื่อเริ่มต้นครับ เมื่อคุณเริ่มต้นแล้ว การเคลื่อนไหวในครั้งต่อๆไปมันจะง่ายขึ้นครับ คำถามก็คือ และวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้น เมื่อเราติดอยู่กับการผัดวันประกันพรุ่งมานานมันคืออะไรครับ พูดง่ายๆว่าเราต้องทำอย่างไรนั่นแหละเนาะในเชิงปฏิบัตินะครับ จากประสบการณ์ของผมครับ มันก็คือเราต้องนำเอากฎสองนาทีมาปรับใช้ทันที ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะให้คุณใช้ทันทีภายในสองนาทีหลังจากที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้จบเลยด้วยซ้ำครับ และต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการนำกฎสองนาทีมาปรับใช้เพื่อเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถสร้างอุปนิสัยที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการ หลักการนะครับ ผมย้ำนะครับ หลักการมันมีอยู่ว่าให้เราค้นหาวิธีเริ่มต้นทำสิ่งนั้น ซึ่งวิธีเริ่มต้นเนี่ยขอให้เป็นวิธีการที่เราจะใช้เวลาลงมือทำภายในเวลาไม่เกินสองนาทีครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยไม่เกินสองนาที นั่นหมายความว่าถ้าสิ่งที่เราต้องการทำให้มันสำเร็จทำให้เสร็จเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่มีขนาดใหญ่มาก คือใช้เวลานานครับ หลายชั่วโมง หลายวัน หรือว่าหลายสัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนก็ตาม ให้คุณออกแบบกิจกรรมย่อยๆ โดยเฉพาะกิจกรรมแรกที่สามารถลงมือทำให้เสร็จได้ภายในเวลาไม่เกินสองนาทีออกมาครับ ผมย้ำนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำงานทั้งหมดทั้งก้อนให้มันเสร็จนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำงานหลักๆที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหมันยากเหลือเกิน ต้องใช้สมองเยอะ ต้องใช้เรี่ยวแรงเยอะด้วยซ้ำนะครับ คุณต้องนึกถึงกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเข้าไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดออกแรงเคลื่อนที่ถ้าเริ่มเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ งานเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะเคยดูถูกดูแคลนว่ามันเป็นโอ้โหแค่นี้เองเนาะใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยครับมันจะช่วยให้การเคลื่อนที่ต่อไปของคุณทำได้ง่ายขึ้นมากครับและนี่คือตัวอย่างที่ผมเอาไปใช้จริงทั้งกับตัวผมเองและหลายๆคนที่ผมไปเป็นโค้ชไปเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้คุณตั้งเป้าว่าคุณอยากจะออกกำลังกายด้วยการวิ่งทุกวันวันละสามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีนะครับแต่คุณไม่เคยเริ่มต้นมาก่อนเลย คุณก็คงรู้สึกไม่ได้อยากออกไปวิ่งสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมอยากแนะนำให้คุณสวมรองเท้าวิ่งนะครับ เติมขวดน้ำติดตัวไว้และออกไปเดินสักประมาณหนึ่งนาทีก็พอครับใช้เวลาในการสวมรองเท้า ประมาณ สามสิบวินาที นะครับในการเติมขวดน้ำอีกสักสามสิบวินาทีและออกไปเดินแค่ หนึ่งนาทีเท่านั้นครับการเริ่มต้นเพียงแค่นี้จะทำให้คุณต่อยอดไปสู่การเดินสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีและการวิ่งสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีและมันจะพัฒนาไปเป็นการวิ่งถึงสามสิบนาทีในอนาคตได้แน่นอนครับ หรือว่าในมุมของการทำงานนะครับสมมุติว่าคุณต้องเขียนรายงานแบบสิบหน้ายี่สิบหน้านะครับและคุณเริ่มต้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มันว่างเปล่าเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกท้อถ้าคุณเปรียบเทียบระหว่างหน้าจอที่ว่างเปล่ากับ รายงานสิบหน้ายี่สิบหน้านะครับให้คุณเริ่มต้นเขียนประโยคแบบแรนดอมเลยครับแบบสุ่มเท่าที่คิดออกในหัวโดยยังไม่ต้องไปหาข้อมูลด้วยซ้ำนะครับ คิดอะไรออกเกี่ยวกับรายงานที่คุณจำเป็นต้องเขียนให้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ออกมานะครับหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดใช้เวลาไม่เกินสองนาทีเท่านั้นคุณจะพบว่าประโยคที่คุณเริ่มต้นมันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปต่อได้จากสามบรรทัดกลายเป็นสิบบรรทัดกลายเป็นครึ่งหน้ากลายเป็นหนึ่งหน้าและสองหน้าในอนาคตได้แน่นอนครับ หรือว่าตอนนี้นะครับคุณอาจจะมีเว็บไซต์คุณอาจจะมีเพจอาจจะมี ช่องทางใดๆก็ตามที่คุณต้องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อขายของของคุณนะครับแต่ว่ามันว่างเปล่ามานานหลายเดือนหรือว่าเป็นปีแล้วนะครับ คุณอยากให้คุณเริ่มต้นนะครับเขียนอะไรก็ได้ถ่ายคอนเทนต์อะไรก็ได้นะครับสั้นๆหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับทำมันออกมาก่อนแล้วลอง ที่จะบันทึกเก็บไว้ก่อนก็ได้คุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องโพสต์นะครับแต่แค่บันทึกเก็บมาไว้ก่อนเป็นวิดีโอขนาดสั้น หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของผลงานสร้างสรรค์นะครับที่มันจะตามมาในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายสำหรับตอนนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงความลับข้อหนึ่งเกี่ยวกับคำว่าแรงจูงใจครับ คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่า ถ้าเกิดแรงจูงใจขึ้นมาในใจแล้วมันจะผลักดันให้เขาลุกขึ้นมาลงมือทำบางสิ่งบางอย่างครับซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจของคนส่วนใหญ่แต่ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่ามันเป็นความเข้าใจที่ ผิดครับ เพราะจริงๆแล้วนะครับ จากงานวิจัยมากมายเลยนะครับ เขาบอกว่าแรงจูงใจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มต้นลงมือทำต่างหากครับ นั่นแปลว่าเราต้องเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างไปก่อนนะครับ เริ่มต้นเคลื่อนที่ไปก่อน แล้วมันจะเกิดแรงจูงใจที่ผลักดันให้เราลงลงมือทำสิ่งนั้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับ ฉะนั้นคำแนะนำสุดท้ายของผมก็คือให้ค้นหาวิธีการที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้น ผมอยากให้คุณท่องจำหลักการของนิวตันเอาไว้นะครับว่าวัตถุที่หยุดนิ่งมักจะหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะมีแรงบางอย่างมากระทำ และเราสามารถออกแรงเบาๆที่ใช้เวลาแค่ไม่เกิน สอง นาที เพื่อเปลี่ยนตัวเองนะครับจากวัตถุที่หยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ต่อไปได้เสมอ และเมื่อนั้นล่ะครับ แรงจูงใจที่แท้จริงก็จะเริ่มต้นขึ้นครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมนะครับว่าเรากำลังเรียนรู้และฝึกฝน skills หรือทักษะ ไม่ใช่กำลังสะสมความรู้นะครับ ซึ่งทักษะทุกๆทักษะจำเป็นต้องได้รับการลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้กลายเป็นอุปนิสัยติดตัวของเรานะครับ พบกับ Soft Skill Whisperer ในตอนต่อไป สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ